แชร์ 6 ทิปสำหรับการโพสต์คอนเทนต์บน Facebook 1 เลยต้องรู้วัตถุประสงค์ของการทำคอนเทนต์นั้นนะคะ ไม่ว่าเราต้องการที่จะเพิ่ม awareness หรือว่าอยากให้คนรู้จักแบรนด์เราเพิ่มเติม รู้จัก Product เรา หรือต้องการยอดขายกันแน่ ข้อ 2 นะคะกำหนด Content Pillar ว่าจะเป็น branding education หรือว่า promotion ข้อ 3 นะคะคือ keyword ต้อง make sure ว่าเราเอา keyword ที่เราต้องการขายอะค่ะ เข้าไปใส่อยู่ในแคปชั่นอย่างเช่นเราขายลิปสติก เราก็อาจจะต้องใส่คำว่าลิปสติกเข้าไปในแคปชั่นของเรานั่นเอง ข้อ 4 นะคะ footnote คือส่วนที่จะอยู่ท้ายแคปชั่น ส่วนมากคนมักจะทิ้งที่อยู่ติดต่อไว้ หรืออาจจะใส่ลิงก์พาไปอีคอมเมิร์ซต่างๆ ข้อที่ 5 นะคะ ห้ามใช้คำที่ผิดกฎเด็ดขาด ต้องไปศึกษาให้ดีนะคะ ว่าบน Facebook เนี่ยเขาห้ามใช้คำอะไรบ้าง แล้วเราก็หลีกเลี่ยงไม่ใส่คำพวกนั้นลงไปบนแคปชั่นของเราค่ะ และข้อที่ 6 เลือกช่วงเวลาที่ดีในการโพสต์นะคะ มันจะมีเพจ stat ที่แตกต่างกันเนาะ เราก็ต้องไปศึกษาให้ดีว่าบนเพจเราเนี้ยลูกเพจเราออนไลน์ตอนไหน อ้างอิงกับเวลาที่คนในประเทศไทยส่วนมากออนไลน์ด้วย แล้วเราก็เลือกเวลาโพสต์ของเราให้ดี เพื่อที่จะเพิ่มการมองเห็นได้มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหา Social Media Ads นะคะ ค้นหาบน Fastwork ได้เลยค่ะ